ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศบ้านสวนของสิบสี่รังสิตนครนายกนี่ค่ะ มีเพื่อนบ้านแล้วบริเวณของเรากว้างขวางมากค่ะ มีทั้งโซนแปลงเล็กแปลงใหญ่ สดได้ผ่อนได้ค่ะ ท่านไหนที่มองหาที่ดินทำบ้านสวนเนาะไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะคะ แล้วก็ของเราเงื่อนไขง่ายค่ะ คุยกันได้ทุกเงื่อนไขค่ะ สดก็โฉนดพร้อมโอน กรณีผ่อนก็ตอนนี้ทุกแปลงดาวเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาแปลงนะคะ ช่วงระหว่างผ่อนก็คือเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้นะคะ ตอนนี้น้องเขาพาจอมมาดูเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านหลังใหม่เข้ามาปลูกสร้างบ้านละก็เลย ตอนนี้ก็พากันเข้ามาดูนะคะ นี่ ใช้มอเตอร์ไซค์สนุกดี บ้านสวนคลองสิบสี่รังสิตนครนายกต้องเรียกว่าอยู่ใกล้ๆกรุงเทพค่ะนะคะ เดินทางมาแป๊บเดียวก็ถึงละนะคะ ตอนนี้แปลงเล็กโซนแปลงเล็กของเราก็มีนะ ขนาด หนึ่งร้อยสอง ตารางวา สองร้อยสี่ ตารางวา มี หนึ่งร้อยเจ็ด ตารางวาโซนแปลงเล็กมีราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตารางวา กระทั่งถึง เก้าพันสองร้อย บาทต่อตารางวานะคะ โซนแปลงใหญ่ของเราก็มี หกพัน บาทต่อตารางวา แล้วก็ เจ็ดพัน บาทต่อตารางวา นี่เราพาไปดูเพื่อนบ้านค่ะกลับไปตรงนู้นเลย น่ารักมากอ่ะ ทำเหมือนเป็นทำเหมือนเป็นฟาร์มฟาร์มวัวนี่ค่ะ มีเพื่อนบ้านละนี่ค่ะ โอ้โหงดงามดีงามสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวนมาทางนี้เลยเดี๋ยวพาพาลูกค้าดูมีเพื่อนบ้านแล้ว นะคะ อ่านี่ไงมีเพื่อนบ้านเรามาทำบ้านสวนตรงนี้แล้วโอ้กำลังเลี้ยงวัวด้วย นี่ค่ะ มีบ้านน็อกดาวน์น่ารักน่ารักตรงนี้ด้วย
ผมรับจ้างตัดด้วยนะ
นี่ค่ะ บ้านน็อกดาวน์ของคุณซามน่ารักมากนี่ค่ะ
ผมขนออกให้ด้วย
นี่นะคะ ที่ดินของคุณซามตรงนี้มีสี่ไร่นะคะ อยู่ตรงบ้านสวนคลองสิบสี่รังสิตนครนายกของเรา ซึ่งตอนนี้บ้านสวนคลองสิบสี่รังสิตนครนายกของเรานะคะมีคุณลูกค้าเข้ามาปลูกบ้านทำเป็นบ้านสวนหลายหลังค่ะตรงมาทำบ้านสวนกันค่ะ ต้องเรียกว่าบ้านสวนใกล้กรุงธรรมชาติใกล้เมืองที่นี่คือบ้านสวนคลองสิบสี่รังสิตนครนายก มีทั้งแปลงเล็กแปลงใหญ่สดได้ผ่อนได้ค่ะนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ขอบคุณมากค่ะ